ทุกคนนี้นะของขวัญปีใหม่น้องดิวนะครับมาดูกันเลย เจ้าตัวจะเป็นยังไงเนาะ คุณดิว
อะไร
อ่ะ
อะไร
นี่ไงขนม ขนมเค้กขนมเค้ก
อะไร
ขนมเค้กไงเนี่ย
อันนี้คืออะไร
ขนมเค้กกล่องขนมเค้ก
ก็คือเอาให้
ใช่ ของขวัญปีใหม่ของขวัญปีใหม่
ไม่ไม่ใช่ขนมเค้กแล้ว มันไม่ใช่ขนมเค้กแล้วเนี่ยมันมีตาเนี้ย
ขนมเค้กทุกคน
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าได้จริง
ไม่รู้ดูเอาดูเอา
ๆเอาจริงเหรอ
ดูเอาเอง
อันนี้คือให้ในเนื่องโอกาสอะไร
ของขวัญปีใหม่
ของขวัญปีใหม
ใช่แล้ว
่
รวบไปเลยปีใหม่แล้วก็วันเกิด <laughs> รวบยอดเลย
ใช่เหรอ อุ้ย ใช่เหรอ เอาจริง
จริง
อันนี้คือให้เลย
ให้เลย
ให้ทำไมอ่ะ
เอา แกะก่อนแกะก่อน
เฮ้ยทุกคน ไม่ดิวรู้ดิวรู้ว่ามันคืออะไรแล้วดิวก็แบบว่าอยากได้แต่ดิวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นรุ่นที่ดิวเคยพูดหรือเปล่าเพราะว่ารุ่นที่ดิวเคยพูดไว้อะ มันราคาค่อนข้างที่จะสูงมากแล้วก็ก็เหมือนซื้อบ้านหลังนึงอ่ะแฟนคลับก็ไม่คิดว่า เขาจะซื้อให้ หรืออาจจะพลิกล็อกก็ได้นะ <laughs> เปิดมาอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ
เออเราอย่าคาดหวัง
จริงเหรอ
มันอาจจะไม่ใช่
วี จริงเหรอ จริงเหรอ ให้จริงๆนะ
<laughs> ให้แต่เปิดดูก่อนมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้
เนี่ย ทุกคน ใช่ <laughs> ทำไมอ่ะ
เอา
วี อืมตื่นเต้นแล้วเนี่ย
เย
ใช่่
ภารกิจสำเร็จแล้ว
ใช
สำหรับปี สอง่พันยี่สิบสาม ครับ
วี มันเป็นรุ่นที่ดิวใฝ่ฝันมากเลยนะ
ใช
มันแพงมากเล่ยนะ ทำไมกล้าให้ดิวอ่ะ
อ่า ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่คืออยากให้อยากให้ตั้งนานแล้วรุ่นนี้แล้วก็สัญญาไว้ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งแบบนู่นนี่นั่นได้บางอย่างได้อ่ะก็จะซื้อให้ก็ทำตามสัญญาอยู่แล้ว
โอ้ยทุกคน โลกิ ใครรู้จักโลกิก็ไป search ดูนะคะว่า อะไรยังไงนะครับแต่ดิวบอกได้เลยว่า มันเป็น ของที่ แพงมากแล้วก็มีคุณค่าทางจิตใจมากๆวันนี้เขาก็ อุ๊ยไม่รับได้ไหมอ่ะ
ได้ ไม่รับได้นะ
แล้วตัดข้อมาด้วยใช่ไหม
แรงอ่ะ ใช่เรียบร้อยเลย ติดฟิล์มเรียบร้อย พร้อมใช้
คน อืม แล้วรุ่นนี้จะเป็นทองคำทั้งตัวเรือนนะคะเดี๋ยวทำนี้นะครับ นี่ทุกคน ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ อยู่ด้วยกันมาแล้วก็ขอบคุณ ที่ support ทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณสิ่งดีๆที่มอบให้แล้วก็ จะอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไปขอบคุณจากใจ
โอเค ขอบคุณเช่นกัน <laughs> อีไม่รู้จะพูดอะไรต่ออะ น้องมีแต่ความหวังดีแล้วกันเนาะ
โอ้หวังดีมากเลยทุกคนดิวก็รู้ว่าเขาหวังดีตลอด พี่อินอ่ะเขาหวังดีกับดิวตลอดแล้วก็ ดิวก็ไม่คิดว่าเขาจะกล้าซื้อให้นะเราก็ไม่คิดเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราไม่เคยขอดิวอ่ะอยู่กับอินมาดิวไม่เคยขออินเลยนะถามอินดูก็ได้ ดิวไม่เคยขอแบบอยากได้นู่นอยากได้นี่เลยแต่พอวันหนึ่งบางทีเราคิดว่าเออถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่งอยากจะซื้ออะไรไว้อินก็บอกว่า ยูก็ไปซื้อนาฬิกาสิอะไรเงี้ยซื้อนาฬิกาเก็บไว้อะไรเงี้ยแต่ดิวบอกเลยนะว่าอันเนี้ยเป็นเงินของเขาเลยแล้วเขาซื้อให้ แล้วเขาแล้วเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะ นี่วันนี้จะใส่ออกงานพอดี เฮ้ยเหมือนฝันอะ เหมือนฝันเลยอะ ขอบคุณมากๆเลยนะ
ครับ
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ชอบอ่ะ โอเคละ สบายใจละสุขสันต์ปีใหม่ใช่ไหม ทำงานมีแรงทำงานแล้ว มีแรงทำงานแล้ว
ทำงานปีหน้าเราก็สู้กันใหม่ ปีนี้เราได้เวลาพักผ่อนแล้ว
ปีหน้า ปีหน้าลุยกันใหม่ใช่ไหม
ใช่ปีหน้าลุยกันใหม่
happy